เย
เย้้
แสนดีUpdate เดือนมิถุนายนค่ะออน
กลับมาแล้ว
ใช่แต่เป็นครั้งแรกของออนใช่ไหมที่มาอัปเดต
ถูกต้องครั้งแรกเลย
ปกติทุกคนก็จะเห็นแบบว่าอ้อนมาบ้างเนาะปกติเป็นนัดพี่แก้มมีหนูนามาบ้าง
เป็นพี่แก้ ใช่ อ่ะใช่สลับสลับกัน
นี่ก็เป็นอ้อนแหละ ช่วงนี้ก็คือจะเห็นหน้าอ้อนบ่อยหน่อยแหละเนาะทุกคน ถ้าถามว่าพี่แก้มไปไหนเดี๋ยวให้เจ้าตัวมาตอบเองดีกว่า ค่อนข้างเรื่องส่วนตัวนิดนึง
พี่แก้มคอมเมนต์นะคะ
เดี๋ยวให้พี่แก้มมาตอบเองดีกว่า
<laughs> ใช
ว่าสะดวกใจจะตอบไหมอะไร
่ ใช่
แต่ไม่ได้วงแตกนะคะ
no no ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีอะไรเป็นเรื่องส่วนตัวเฉยๆ
ใช่ติดธุระเฉย
ใช่ใช่ มาเดี๋ยวเรามาอัปเดตเดือนมิถุนากัน
ๆใช่
แต่ก่อนจะแบบว่าเมาท์มอยตารางแต่ละวันไปก็เดี๋ยวเมาท์มอยเรื่อง Blank the Series ก่อน
แบงค์โอเค
ที่แบบว่ามีคนมาคอมเมนต์ขอเยอะมาก
ได้
แล้วเราก็แบบว่ามีทั้งบอกในแสนดี Update ไปหลายครั้งแล้วด้วย แล้วก็
จริง
มีทั้งพิมพ์ตอบบ้าง
ใช่มีไปแล้วบ้าง
อะไรอย่างเงี้ยบ้างนะ มีคนตอบแทนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> จริง
แต่ว่ายังมีขอกันมาเรื่อยๆ
อืม
จนมีคอมเมนต์หนึ่งที่พี่ไปสะดุด
ว่า
ต่อมเดือดของพี่อีกแล้ว
โอ้ย
ทุกคนถ้านัดเกินแปลว่าทำไมคะ นัดเดือด
<laughs> มาแล้ว
มีคอมเมนต์หนึ่งแบบประมาณว่าช่วงนี้เหมือนแบบ
มาแล้ว
react ไปอย่างนั้นแล้วก็แบบว่า feel อารมณ์อะเหมือนประมาณว่าคือเราก็แบบว่าไม่ดูกระแสแฟนๆอะว่าแฟนๆอะอยากให้เราทำหรือ react ซีรีส์เรื่องไหน
อ๋ออันนั้น
เห็นใช่ไหม
เอ็นเหมือนกัน
ใช่และนัดก็ไปตอบคอมเมนต์นั้นแล้วว่าที่จริงตอบไปหลายครั้งแล้วใช่ไหม
หลายครั้งแล้วตอบบ่อยมากเราตอบบ่อยมากเรื่องนี้
ใช่ แล้วก็บอกว่าให้มาดูที่แสนดี Update เดือนนี้จะได้ฟังว่าทำไมถึงไม่ทำนะคะ
ถูกต้อง
ซึ่งไม่รู้ว่าจะดูไหมนะนี่พูดให้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะเนี่ย
ใช่เปิดเลย
เพราะฉะนั้นฟังด้วยนะก็คือตอนซีซั่น1เนี่ยเราไม่ว่างเนาะเราแบบว่าไม่ก็เลยแบบไม่ได้ทำคือมันยุ่งแล้วมันอัดไปหลายเรื่องเนาะ
ใช่ อืม
พอซีซั่น2อ่ะพูดความจริงเลยแล้วกันทุกคนก็คือว่าตอนแรกทำไปแล้ว
อ่ะ ใช่
react ไปแล้ว1 EP
หนึ่ง EP
เป็นนัดกับพี่แก้มนะคะ
ถูก
ซึ่งก็ได้มาคุยและปรึกษากันแล้วว่าไม่เอาลงดีกว่าเพราะว่าคิดว่าแฟนๆน่าจะรับไม่ได้
อืมน่าจะใช่เพราะว่าเราด้วยความที่เราไม่ได้ดูซีซั่นแรกด้วยแล้วเรามาดูซีซั่นที่สองเลยซึ่งแฟนๆก็แบบคาดหวังอะเนาะเราก็แบบว่าไม่ได้อยากจะแบบ
ใช่ คือแฟนๆก็คงคาดหวังให้เราแบบว่าชมหรืออะไรหรือแบบ
พูดว่าไงอะ อืมอืมเข้าใจ
ในตัวเนื้อเรื่องเพราะทุกคนแบบมันสนุกมากมันอย่างนู้นอย่างนี้มากแบบว่าเขาเปลี่ยนอายุแล้วนะเขาเปลี่ยนนู่นนี่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่พอเรามาดูอ่ะคือนัทกับพี่แก้มมาดูอ่ะเราก็พูดในความรู้สึกของเราซึ่งทุกคนที่เป็นแฟนคลับช่องเราจะรู้อยู่แล้วถ้าเป็นนัทกับอ้อน
ใช่ใช่ อายุแล้วใช่ <laughs>
นัทกับยุ้ยพี่แก้มกับอ้อนพี่แก้มกับยุ้ยอ่ะไม่เท่าไหร่แต่พอนัทกับพี่แก้มอ่ะ
ใช่ ฟุ่ม
มันเป็นสไตล์แบบว่า
โกโก้คันลงเลยครับ
คนที่แบบไม่มีใครยั้งใครอ่ะคือความคิดเห็นเต็มที่อ่ะ
<laughs> ใช่
แล้วมันมาเจอกันในเรื่องนั้นอ่ะมันก็ไม่สามารถลงได้หรอกมันเป็นความชอบส่วนบุคคลแล้ว
มัน จริงจริง
ก็พูดได้เลยว่าพูดตรงๆว่านัทกับพี่แก้มอ่ะจะไม่อินอะไรกับสไตล์ที่อายุห่างกันเยอะ
อายุห่างกันเยอะเกินไป
ซึ่งอายุห่างกันเยอะไม่เท่าไหร่แต่ถ้ายังอยู่ในวัยที่แบบมัธยม
ไม่ไม่ควรจะ
ใช่
ไม่ควรจะ
ก็คือรู้สึกว่าไม่อินก็เลยไม่ได้ทำ
อื ม
ต่อให้จะมีคนคอมเมนต์ด่าอันนั้นนะคือไม่เกี่ยวเลยจำได้ป่ะที่เราเคย
อืม
react ตัว trailer ตัวหนึ่ง
ใช่เราเคย trailer ไปแล้ว
ที่คือทำมาเนี่ยแหละแล้วอ้อนไปเอาอันนั้นขึ้นด้วยนะแต่ว่าปิดชื่อกับปิด
คือ โอ้ไม่มั่นใจว่ายังอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวขอไปหาก่อนนะ
เดี๋ยวไปหาก่อนไปปิดชื่อกับปิด
ใช่แต่คืออันนั้นอะไร
รูปเขาไว้ อันนั้นน่ะด่าเรายาวถึงขั้นว่าเป็นสื่อไร้สมองเลยที่
ใช่
react เรื่องเนี้ย
ใช่ซึ่งเอาจริงๆเราก็ react ตามที่แฟนคลับขอมาแหละ
ใช่
พอทีนี้เราก็
แล้วนัดอยากรู้เองด้วยเพราะว่าคือปกติเราไม่ได้ทำการบ้านมาก่อนอยู่แล้วว่า
ถูก
เนื้อเรื่องมันต้องเป็นไงคือเราจะกลับมาดูแบบตัว trailer ใช่
คือเราเป็น real คือเราดูแล้วเราเข้าใจนะตอนนั้นเราเข้าใจยังไงเราก็พูดไปแบบนั้นอยู่แล้วเป็นปกติของช่องเราถ้าแฟนคลับตามเราจริง
ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็มีคนแบบว่าคือหรือว่าแบบว่าซีเรียสเรื่องที่แบบอายุเยอะแบบอายุห่างกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยคือพูดตรงๆว่าไม่ได้ซีเรียสแต่ถ้าส่วนตัวไม่ได้เป็นคนอินอะไรสไตล์นี้อยู่แล้ว
ๆอายุห่างกันเยอะ อืม
ไม่ใช่แค่นัทกับพี่แก้มหรอกทุกคนในช่อง React เรา
อืมมันเป็นความเขาเรียกความชอบส่วนตัวของแต่ละบุคคลอย่างเงี้ย
คือไม่ได้ ใช่ มันเลยหาคนมาลง react ในเรื่องนี้ไม่ได้ใช่แล้วพอตัดสินใจจะทำตามแฟนคลับก็นัทกับพี่แก้มก็สไตล์พูดความจริงอ่ะทุกคน
อืมไม่ได้ มัน เออมันอาจจะ
แล้วพอมาแบบพอมาดูแบบโอ้สงสัยจะลงไม่ได้ว่ะ
เรา เออเราแบบวิเคราะห์กันแล้วจริงๆแบบคุยกันแล้วว่ามันแบบไม่ได้จริงๆที่มันแบบ
คือเข้าใจนะว่าบางคนอาจจะรับคำพูดความจริงเราได้แต่นะคิดว่ามันก็มีบางส่วนที่จะมองว่าเราแบบแรงอ่ะ
มัน แรงอืมจริงเราก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกที่จะไม่ลงดีกว่า
ขนาดบางอย่างเรามองว่าเฉยๆอะไรเงี้ยเราพูดความจริงโอ๊ยแฟนคลับยังบอกเราด่าแรงไปอะไรอย่างเงี้ยเลย
อืม <chuckles> ใช่แต่เอาจริง
และเรื่องเนี้ยเรามองว่าแรงอ่ะทุกคนคิดว่า
<chuckles>
ก็อย่าดูเลยนัดว่า
ใช่
ถ้าถามว่าทำไมซีซั่น 2 ถึงไม่ทำก็สรุปง่ายๆเลยว่าตัดสินใจไม่ทำเองเพราะว่าไม่มีใครสามารถมาลงเพราะมันไม่ใช่สไตล์ของพวกเราแค่นั้นแหละมันง่ายๆมากเลยแค่นั้นเลยไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลยและที่มาแบบไม่รับฟังความเห็นแฟนคลับก็คือให้ดูเลยว่ารับฟังจ้ามาลองดูแล้วจ้าแต่ดูไม่ไหวดูต่อไม่ไหว
ซีซั่น 2 มันไม่ใช่สไตล์ใช่ใช่ อืม อืมใช่
ไม่ใช่สไตล์
ใช่
แค่นั้นแหละจบ
ตามนั้นนะคะทุกคน
ใช่แต่ถ้ายังมีคอมเมนต์มาอีกก็เดี๋ยวนัดเอา X ส่วนตัวนะไปตอบเอง
<chuckles>
นะคะทุกคน
<chuckles> ดุเดือดมากเลยอะลุกเป็นไฟเลยอะ
คือบางอย่างบางคอมเมนต์แบบมันน่าลุกเป็นไฟอ้อนเข้าใจปะ
อืมเข้าใจเพราะว่ามันไม่ใช่แค่พี่นัทเห็นคนเดียวคือบางทีอ้อนก็อาจจะเป็นคนเช็คก่อนอะไรอย่างงี้มันก็จะเห็นก่อนอยู่แล้ว
มันก็มีหลายคนแบบสลับกันไปเห็นไป่อะไรอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช ใช่ คือบางทีมันก็แบบซึ่งเราก็คุยกันเองแล้วด้วยว่าบางทีแบบมันก็แบบเข้าใจแหละว่าทุกคนอยากให้เราดูทุกเรื่องแบบว่าเรา react teaser trailer pilot เรื่องไหนไปทุกคนก็อยากให้เราตามต่อแต่บางทีมันอาจจะแบบไม่ใช่สไตล์ที่เราชอบหรือว่าบางทีมันอาจจะเป็นสไตล์ที่เราชอบแต่บางทีเราก็รู้สึกว่าเรา <chuckles> คำพูดที่เราพูดออกไปบางทีมันแบบทุกคนอาจจะรับไม่ได้อะ
ใช่นั้นว่าทุกคนอาจจะรับไม่ได้
เออใช่แล้วร้อยคนร้อยความคิดอะเราก็แบบอยากจะ save ดีกว่า
ซึ่งนัทก็ไม่ได้มองว่าคอมเมนต์ที่นัทกับพี่แก้มคอมเมนต์คือผิดนะแต่แค่ว่าน่ะมัน
อืม มันอาจจะออกสื่อไม่ได้จริงๆอะเออ
มันอาจจะออกสื่อไม่ได้มันไม่ควร
เราก็เลยแบบตัดสินใจแบบไม่ดีกว่าไม่ลงดีกว่า
ใช่ก็คือไม่ลงดีกว่าไม่ react ดีกว่าเพราะว่า
ใช่
พูดตรงๆว่าถ้าดูไปแล้วมันไม่ใช่สไตล์เราแล้วเรามานั่งดูนั่ง กันอยู่อย่างเงี้ยมันก็
ใช่เป็นแบบว่าดูแล้วคือแบบไม่ชอบก็คือไม่ชอบอะเออใช่ซึ่งทุกคนก็น่าจะเข้าใจพวกเราอยู่แล้ว
แต่ถ้าอันไหนถึงเราจะพูดว่ามันขัดใจมันอย่างงู้นอย่างนี้แต่มันยังมีอะไรบางอย่างให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรารับได้และเรายังรู้ต่อให้มันหงุดหงิดมันอะไรแต่เรายังดูได้ไม่ได้มีอะไรมารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่คือ
อืม เขาเรียกยังไง
ไม่ใช่สไตล์เราอะแต่คือตอนแรกก็คือซีซั่นหนึ่งอะด้วยความที่มันเป็นนักเรียนอะ
อืมด้วยความที่เป็นนักเรียนมัธยมเนาะตอนนั้น
ต่อให้คือเราอะคุยกันแล้วว่าต่อให้มันเป็นอายุที่ซ้ำชั้นอะแต่ทุกคนมีความรู้สึกตรงกันว่าสภาพแวดล้อมยังไงก็คือเด็กซึ่งพวกเราทุกคนไม่อินเพราะฉะนั้นเราก็ไม่สามารถดูได้ประจวบเหมาะกับโชคดีไปว่ามันไม่มีอะไรมาสามารถแบบเสียบได้เสียบแทนได้ก็อ่ะทุกคนไม่ไหวนะ
อายุ อืม ใช่ สามารถ ใช่ อืม
ก็คือยุ่งไปอะไรไปแต่พอซีซั่น2ที่เห็นเราเงียบๆเงียบๆไปตอนแรกอาจจะเซอร์ไพรส์แหละทำออกมาให้ทุกคนดูแต่เซอร์ไพรส์กว่าคือมาคุยกันว่าอย่าเอาลงเลย
ซุ่มๆอยู่ อืม ไม่ไหวจริงๆนะ
<laughs> พักก่อน
อย่าพักก่อนนะข้ามไปแบบเรื่องหน้าของน้องๆแล้วกันแล้วเรามาติดตามผลงานน้องแล้วก็ดูพัฒนาการน้องดีกว่า
ใช่ ใช่ หรือไม่ก็เดี๋ยวไปดูวุ่นเรื่องวายละกันเดี๋ยวทำวุ่นเรื่องวายดีกว่า
อ่า
อันนี้แบบ spoil เลยว่าเอ้ยเดี๋ยวทำ
อุ๊ย
แต่ว่าอาทิตย์ไหนค่อยว่ากันแต่ว่าเดี๋ยวทำแหละเนาะอย่างนี้ดีกว่าแล้วเดี๋ยวจะไปพูดย้ำถ้าเกิดยังมีคนมางองแงงนี้อยู่เดี๋ยวไปพูดย้ำด้วยนะวุ่นเรื่องวายดีไหมพูดดีกว่าเผื่อไม่มีคนดู
อุ๊ย ใช่ ก็ <laughs> ได
มีแสนดี Update หรือถ้าใครเห็นแล้วก็คอมเมนต์บอกไปได้นะ
้ ใช่
คอมเมนต์แทนไปได้เลยนะ
ใช่เพราะทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเราแบบอย่างเงี้ยเป็นอย่างงี้จริงๆอะเออเราเป็นถึงของเราอย่างเงี้ย
สไตล์เราอะนะทุกคนโอเคไปวนเวอร์ไปประมาณ
เออไป
10-20 นาที
<chuckles> แค่อยากอธิบายให้ทุกคนเข้าใจไง
เดือนนี้มีวันว่างแค่วันเดียวเองเนาะ
ไป อุ๊ยตายแล้ว
ใช่งั้นเราไปกันนะเริ่มต้นที่วัน่เสาร์ที่ 1 ค่ะ
ใช เสาร์เลยวุ่นเรื่องวายต้าอู่ออฟโรด EP 3ค่ะ
ก็อวบรถอีกคือประมาณว่าปีละเรื่องปีละครั้ง
ปีละครั้ง ปีละครั้ง
ปีละเรื่องแล้วพี่
ปีละเรื่องไม่ใช่ปีละครั้ง
ปีละ ก็คือเหมือนเขาแสดงว่าเราน่าจะทำ YouTube มาประมาณ3 ปีได้แล้วนะเพราะว่านี่ปีละครั้งเลยนะเนี่ย
น่าจะประมาณอ๋อ เออใช่ประมาณ 3-4 ปีน่าจะประมาณ3-4
ก็
ปีไหมทุกคน
ต้าอู่รถก็คือยังมีแฟนคลับที่แบบ support น้องแล้วก็อยู่ในช่องเราอะไรเรื่อยๆก็เลยแบบเอามาทำ
ใช่ เรื่อยๆประจวบเหมาะกับช่วงที่น้องแบบมีซีรีส์เรื่องใหม่เข้ามาด้วยอะไรอย่างงี้
แล้วเคมีคู่นี้เขามีมาเรื่อยๆตลอดไงทุกปีมีอัปเดตเรื่อยๆไงก็เลยแบบทำได้บ่อยๆ
ใช่ ใช่มีแบบ โมเมนต์มาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยของคู่นี้
ใช่แล้วก็วันที่2ค่ะอ้อน
เป็น Official ของ Uranus 2324ค่ะของฟรีนเบค
ใช่อันนี้ก็ เจอเนาะ
teaser ไหมใช่
ใช่ก็เป็นของ Uranus Fin Day นะคะทุกคน
ใช่ก็น่าจะเตรียมเข้าโรงแล้วไหมหรือว่าเข้าแล้วเอ่ยไม่แน่ใจใช่ไหมยังใช่ไหม
ยัง 4 กรกฎาคมมั้ง
อืม ใช่ไหม
แล้วจำไม่ได้น่าจะ4กรกฎาคมแหละ
เออ หรือเราสับสนกับอันนั้นน่ะ ประมาณนั้นแหละทุกคนใกล้ๆนี้แหละ
ใช่ แต่อันนี้เป็น teaser ตัวแรกที่เราดูก็จะแบบสั้นๆหน่อย
ใช่
แล้วก็วันที่3ค่ะ
Trailer Club Friday ค่ะ Love Bully รักให้ร้ายของอิงลอต
อิงหลอด
อ่า
อันนี้คือสนุกมากแล้วบอกเลยว่าไม่ได้ปล่อยเบอร์นะทุกคนที่จริงเรื่องนี้อยาก
จริง
react มากแต่ว่าน่าจะ
เออ
react ไม่ได้นั้นไม่เห็นใครลง react เลยแล้วมันลงวิวกับของ
อืม มันลงวิวค่ะลงวิวลงในวิว
Change อ๋อลงวิวใช่ไหม
ใช่ลงวิว
นั้นไม่มั่นใจอ่ะแต่นั้นยังไม่เห็นใคร react แล้วคนที่ react ได้เหมือนเขาทำเป็นจอเล็กๆหรือเอาอะไรมาทับกันนะ
อืมอาจจะต้องเบอร์
น่าจะติดลิขสิทธิ์อะถึงทำแบบนั้น
น่าจะติดลิขสิทธิ์ เพราะว่ามันเป็นของแบบ GMM ไหมมันเป็นของ Change หรือในเครือ
เป็นของ Change
อ่าใช่ของ Change อาจจะแบบติดลิขสิทธิ์ของค่ายอะไรอย่างเงี้ย
หรือเปล่าถึงยังไม่มีคนลงเราก็ไม่กล้าถ่ายไม่กล้าลง
ใช่เราก็ไม่กล้า <chuckles> เราก็ไม่กล้าลง
แต่ลิขสิทธิ์ลงฟรีก็เกินอีก
ใช่แต่ spoil เลยว่าอ้อนดูไม่ได้นะอ้อนดูอยู่แล้ว <laughs> ใช่อ้อนดูอยู่แล้วอ้อนทับอิงลอดอยู่แล้ว
อ๋อหรอพี่ยังไม่ได้ดู พี่ยังไม่ได้ดูแต่พี่รู้ว่าใกล้จบแล้ว
ใช่ใกล้จบแล้วใช่
ใช่ไหม แต่พี่รู้เพราะว่าพี่จะรอให้รวดเดียว
อืมเข้าใจ
เพราะว่าไม่ได้ดูเพราะว่ากลัวว่าต้องมา react แต่คราวนี้
อืม
รอแล้วรออีกยังไม่เห็นมีตัวแทนช่องไหนมาลงก็เลยไม่กล้าดู
มันแบบ ไม่เห็น ใช่
เพราะกลัวว่าพอถ่ายมาลงเกอร์ติดลิขสิทธิ์อด
ใช่เราก็ต้องเช็คหลายๆอย่างด้วย
ใช่ก็ไม่ได้ปล่อยเบอร์นะคะทุกคนแค่น่าจะติดลิขสิทธิ์เลยลงไม่ได้จ้า
ใช่ ไปจ้ะเราไปต่อที่วันอังคารค่ะฝันรักห้วงนิทรา
ต่อไปค่ะ
EP 4ค่ะ
ใช่ก็อันนี้เป็นคู่เฟเม
อ่าใช่เฟเม
ใช่
EP 4 เนาะ
ฝันรักเนี่ยต้องพูดว่าตอนนี้เขากำลังดีดตัวขึ้นทุกคนเขากำลังสนุกขึ้น
ถูก เขากำลังกราฟดิ่งขึ้นอยู่
อ่ะก็ทุกคนอยากรู้ว่าพวกเราตรงขนาดไหนก็ดูตัวอย่างเช่นฝันรักหรือว่า 23.5
เออ
หรือว่าอันนี้สำหรับแฟนซีรีส์นะ
อ่า หญิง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 
หรือว่าพี่วัก
อ่าถูก
หรือว่าแม้แต่ของอิงลอดก็คือ
ก็มีบ้าง ในตัว trailer ก็มีเราพูด
แค่อยากบอกรักใช่ปะก็มี
ใช่แค่อยากบอกรักก็มี
คือเราตรงจริงและถ้าตรงขนาดลงไม่ได้ก็นั่นแหละ
<chuckles>
ดูไว้
ก็นั่นแหละตามนั้นเลยทุกคน <chuckles>
ใช่ทุกคน
มาไปต่อที่วันพุธค่ะ
ใช่ค่ะ
teaser รักนี้มีแค่เรา
อ๋อธัญญาหนิง ธัญญาหนิงก็เป็นหนึ่งเรื่อง
คู่นี้ก็คือคู่แบบแฟนคลับเยอะจริงๆ
ที่จริงเราก็อยากดูแต่ว่าให้อ้อนทักไปแล้วแต่ยังไม่มีคนตอบมาว่าสามารถ react ได้ไหม
Official เขายังไม่ตอบเราจริงๆเราก็เลยไม่มั่นใจว่ามันสามารถ react หรือสามารถลงได้ไหมเพราะว่าเราก็
ใช่คือให้อ้อนทักไปหาแล้ว
ยังไม่เห็นของช่องอื่นสักเท่าไหร่ด้วยไหมใช่ไหมยังไม่เห็นของช่องอื่นเลยใช่ซึ่งเราทัก
ยังไม่พี่ยังไม่เห็นเลย
Official ไปแล้ว Official ยังไม่ตอบกลับเราเราก็เลยยัง
react ไม่ได้
react ไม่ได้ <chuckles> กลัว reactor ค่ะตอนนี้
ใช่ก็คือทักไปถามแล้วว่าแบบสามารถ
ใช
react ได้ไหมอย่างเงี้ยแต่แอดมินอาจจะยุ่งอยู่อะไรก็ว่าไปอะนะก็
่ อืมอืมใช่
ยังไม่แบบมีการตอบรับมาอะไรเงี้ยก็เลยยังไม่กล้า react ทุกคน
ถูก
นี่เขาก็จะจบแล้วมั้งเนี่ยนานขนาดนี้ไม่ต้องดูแล้วแหละพวกเราอะพี่ว่าข้ามไปเถอะ
<chuckles> อืม
นะโอเคนะทุกคน
โอเคไปต่อนี่เราว่างวันเดียวจริงๆวันพฤหัสเนาะ
ใช่แล้วว่ามัน
เรา <chuckles> เฮ้ยเราก็ไปวันต่อวันศุกร์ค่ะ VR คือเรารักกัน EP 9ค่ะ
มีอาสนุกมาก
จริง VR มันไล่กราฟขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ
นั่นแหละทุกคนก็สนุกค่ะมีแบบว่าสี่คู่อะไรอย่างเงี้ยน่าตามใครแบบว่ายังไม่เคยดูแนะนำให้ไปดูเรื่องนี้แนะนำจริงๆ
อืม ใช่
คือการตัดต่อทุกอย่างชิบชับภาพสวย
ภาพสวย
เฉลี่ยแต่ละคู่ดีอันนี้คือแบบเลิศ
ใช่จริงแล้วไล่ระดับของแต่ละคู่แบบไม่ได้มาพร้อมกันแต่ค่อยๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่ สนุกมาก
สนุกมากจริงค่ะไปที่วันเสาร์ค่ะวุ่นเรื่องวายหลิงออม
โอ้โหคู่นี้คนแบบว่าแฟนคลับ
ถล่มทลายสุดๆจริง
support ดีมากเลยอ่ะ หลิงออมก็เป็นอีกคู่ที่อยากดูซีรีส์เขาแต่ว่าน่าจะไม่ได้ดู
อืมมันไม่แน่ใจว่าดูได้ยังไงเพราะว่า
พี่ว่า react ไม่ได้หรอก
ใช่ไหมมัน on ใน
ลง Netflix เอ่ย
Netflix ใช่
ช่อง 3 เอ่ยโอ้
3 เอออาจจะติดลิขสิทธิ์จริงๆอันนี้น่าจะไม่ได้
ลิขสิทธิ์ โอเคแล้วก็
ไปที่วันอาทิตย์ค่ะ teaser รักร้ายนายเสพติดค่ะ
อันเนี้ยที่ขอพูดหน่อย
อ่ะ
ที่บอกเลยว่าเรื่องเนี้ยผิดคาดแล้วแบบว่าน่าดูมากน่าตามมาก
อือฮึอือฮึ
คืออยากสนับสนุนเรื่องเนี้ยแต่เอาเป็นหนึ่งเรื่องในช่องเราที่คนดูน้อย
อ๋อ
teaser แบบคนดูน้อยยอดวิวไม่ค่อยพุ่งแต่บอกเลยทุกคนว่าแค่ดูตัว teaser ก็โคตรน่าตามแล้วอะนักแสดงเล่นถึงเคมีได้ต่อให้แบบว่าเขาจะไม่ได้มาทางแบบคือต่างฝ่ายต่างเคยไปเล่นอะไรกระจัดกระจายแล้ว
อืม ใช่ใช่ใช่
พอมาเล่นคู่กันแล้วคือมันกลายเป็นแบบนักแสดงที่แท้จริงอะคือมันคือแบบเคมีของนักแสดงจริงๆที่แบบคือเขาเล่นกันถึงอะ
อืม เขาเรียกว่าอะไร เออใช่
โดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นคู่กันมาก่อน
คือเหมือนกับว่าเคมีเขาสามารถเข้ากันได้โดยที่แบบเราก็ไม่คาดคิดว่ามันจะเข้ากันได้ขนาดนี้จริง
ใช่ ใช่แล้วเนื้อเรื่องก็คือสนุกมากคือแค่ teaser นะนี่ส่วนตัวยังอยากดูเลย
ๆใช่ รอดูค่ะแล้วก็ถ้าทุกคนแบบดูมากขึ้นคอมเมนต์ไลค์แชร์อะไรอย่างงี้อาจเราก็เก็บไปพิจารณา
นะทุกคน support น้องๆหน่อยเลย
ถูกใช่แล้วก็ไปต่อที่วันจันทร์ค่ะ teaser เกมนี้เพื่อนายค่ะ
อันนี้มีนปิง
ถูกมินปิง
ใช่แต่นี่เป็น teaser สั้นๆตอนที่เราดูอ่ะ
สั้น สั้นใช่ไหมใช่สั้นๆ
ใช่นี่เป็น teaser ก่อนเลยสั้น
อืม
โอเคต่อไปค่ะ
ไปค่ะที่วันอังคารนะคะฝันรักห้วงนิทรา EP 5ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็วันที่12ค่ะ
มาเป็นเขียนรักด้วยยางลบ EP 1
อ๋อเจมีไนน์โฟร์ทอันนี้คือโคตรสนุกเลย
ถูก จริง
เดิน
เดินเรื่องไวมาก
เรื่องเร็ว คืออันเนี้ยคือบอกเลยว่า พี่จะพูดยังไงคือด้วยความที่ GMM อ่ะพี่ว่าด้วยความที่เขาทำหลายเรื่องแล้วอะไรเงี้ย
อือฮึ
โดยเฉพาะวายเอยอะไรเอยคือเขาเข้าใจคนดูว่า คนดูต้องการความเร็ว แล้วต้องการความสนุกความไม่จำเจหรืออะไรเงี้ย
อืม จริง
คือเหมือนเขาใส่เข้ามาให้เต็มที่อ่ะ
ซึ่งตอนแรกพอเราเห็นว่าเป็น Gemini Fourth เราก็คิดว่าเอ๊ะมันจะแตกต่างจากเรื่องแฟนผมยังไงด้วยจริงๆพอเราดูปุ๊บมันต่างกันออกไปเลยซึ่ง
แฟนโผ
character ตัวน้องก็คือชัดเจนมาก
ใช่นั่นแหละทุกคนใครยังไม่เคยดูไปตามได้เลย
ๆไปตามได้เลยไปต่อที่วันพฤหัสจ้ะ Pilot เขมจิราต้องรอด
โอ้โห
อันนี้ของนักแสดงใหม่ไหม
อ๋อเก่งน้ำปิงใช่เก่งน้ำปิงแล้วก็เติ้ลเฟิร์สวัน
เก่งน้ำปิง อ่า
บอกเลยว่าน่าดูมากตรงปกสุด
<laughs>
จริง
ไม่เคยอ่านแต่ว่าจำได้ว่ากลัวอยู่เหมือนกัน <laughs> มันเป็นแบบ
เออไม่แล้วตอนที่คือนายเคยพูดไปแล้วในตัว pilot นะทุกคนไปฟังแล้วกันที่นัทพูดแต่จะบอกว่าแล้วมีแฟนคลับมาคอมเมนต์ว่าไปอ่านเถอะค่ะแต่ในนิยายน่ากลัวจริงเอ้าเลยนะจะกล้าอ่านไหมเนี่ยทุกคน
เอาแค่ในตัวซีรีส์เราก็มีตกใจกันไปหลายจุดอยู่เหมือนกัน
เออ เรื่องนี้น่าดูจริงใครแบบว่ายังไม่เคยดูไปดูเลย
ใช่ สืบสวนสอบสวนประมาณนี้
เออไปดูพร้อมพวกเราก็ได้ไปดูย้อนหลังกับพวกเราก็ได้
ใช่ ใช่ไปต่อที่วันศุกร์นะคะ VR คือเรารักกัน
ค่ะ
EP 10ค่ะ
ก็จะมาทุกวันศุกร์แหละช่วงเนี้ยก็ลงไว้ VR นะเนาะทุกวันศุกร์
อืมใช่
ต่อไปค่ะ
ไปวันเสาร์ค่ะวุ่นเรื่องวายซีคิง
น้องใหม่ GMMTV จ้า
ใช่พี่นัท request มาเองเลยว่าไปโดนตกมา
ใช่ ดูตกมากแบบน้องน่ารักมากแล้วพอดูเคมีก็น่ารักจริง
ใช่ ใช่ไหมจากซีรีส์แค่ที่แก่
หล่อทั้งคู่ด้วย
อุ๊ย
แต่พี่ยังไม่ได้ดูซีรีส์เขาเลยนะเนี่ยสัญญากับแฟนๆไว้อยู่ว่าเดี๋ยวจะไปไล่ย้อนดูตอนแรกแฟนๆแบบอยากให้ทำด้วยแต่ยังคิดว่าน่าจะไม่ทำทุกคนเพราะซีรีส์มันทยอยมาแบบทับกันไปหมดแล้วอ่ะมันคงต้องไป react เรื่องใหม่ๆแต่ก็ไม่มีอะไรแน่นอนอีกนะเดี๋ยวเราไปเหมือนลางสังหรณ์อีกนะที่แบบ
จบ ซีรีส์จบแล้วด้วยครับ อุ๊ย
สุดท้ายกลับมา react
อาจจะย้อนดูแต่ต้องรอดูค่ะรอดูรอดู
แต่นะว่ามีความเป็นไปได้น้อยมากอันนี้เพราะว่าเดี๋ยวหาว่าเราแบบว่าให้ความหวังไง
<laughs> ใช่แล้วปลายปีก็ซีรีส์มาถาโถมซึ่งเราก็โอ้โห
ใช่ใช่ เดือดจ้ะ
กำลังจัดคิวอยู่ว่าเรื่องไหนจะได้เข้าชิงมาอยู่ในช่องเรา
ใช่ คือมันเรื่องหลายอย่างนะพูดตรงๆว่าก็ไม่ใช่แค่แฟนคลับเรื่องอย่างเดียวด้วยต้องเอาที่เราโอเคเรา happy ด้วย
ใช่ ที่เราโอเคใช่แล้วก็เวลาเราด้วยใช่
เวลาด้วย ใช่เพราะว่า
ทุกอย่างต้องแบบลงตัวกันพอดีเรื่องนั้นก็จะได้มาอยู่ในช่องเรา <chuckles>
โอ้ อาทิตย์หนึ่งแล้วก็ส่วนใหญ่เราก็ยัดซีรีส์ได้สักประมาณ3เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็สุดๆแล้วอะ
ประมาณนั้นสุดๆแล้วจริงๆโอเคไปที่วันพฤหัสค่ะตัวอย่าง
ต่อไปค่ะอ้อ
teaser 2ของยูเรนัสเอ้ยอาทิตย์อ่ะไปหมดแล้วสติ
ไม่พฤหัสอาทิตย์
<laughs> ไปที่วันอาทิตย์ค่ะตัวอย่าง teaser 2ยูเรนัส2324ค่ะ
ใช่นี้จะมาแบบสั้นๆเหมือนกัน
เหมือนกันเลย
มาแบบทีละนิดทีละนิดเนาะ
ค่อยๆ spoil มันเป็นหนังโรงเนาะ
ใช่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 ก็ไป
อืม
support น้องกันเยอะๆต่อไป
support น้องๆกันที่วันจันทร์ค่ะ teaser ใจซ่อนรักค่ะ
โหอันนี้คือแฟนคลับก็ถล่มทลาย
สุดๆเลย
ใจซ่อนแบบแล้วแฟนคลับก็แซวบอกอ๋อที่มาน้อยเพราะว่ามีแค่8 ตอนใช่ปะ
อุ๊ย <chuckles>
แฟนคลับบอกว่าเลยดูได้ดูน้อยค่ะอะไรอย่างเงี้ย
ดูน้อยๆแต่ว่าเขาก็โปรโมทเก่ง
แหมแต่ขยันขยันแบบปล่อยมาทีละนิด
spoil แล้วมันปล่อยแบบที่เราแบบชอบแล้วเราอยากดูเราก็แบบตามตามแบบปล่อยมาทีละนิดเราก็ตามตามอย่างนี้ไงใช่
ทีละนิดทีละนิดไง
ไปที่วันอังคารค่ะฝันรักห้วงนิทรา EP 6ค่ะ
ใช่ก็จะมาแบบว่าทุกวันอังคารเลยเนาะ
อืมใช่
ก็วันที่
ก็วันพุธค่ะ19แล้วพี่
12
<laughs> สับสนได้เหมือนกันแล้วไปแล้วเหี้ย
คือพูดตรงๆเลยนะทุกคนคือนัทกับออนอ่ะเพิ่งผ่านศึกใหญ่
เออใช่
กับการถ่าย หนัง
โปรเจกต์บางอย่างไม่ได้
โปรเจกต์บางอย่างมา
ไม่ได้พูดไม่ได้โปรเจกต์บางอย่างมา
โปรเจกต์บางอย่างมาซึ่ง2 วันในการตื่นเช้าแล้วก็มาวันนี้ในการทำ
ใช่
react ซึ่งแบบเบลอมาก
มันก็มึนๆเบลอๆนิดนึง
นัดถึงขั้นปวดตาปวดหัวแล้วบอกว่าอุ๊ยพี่จะไม่ไหวแล้วอะเลยอะ
<chuckles> ใช่ แต่เราก็แบบฮึบเพื่อทุกคนจริงๆ
ใช่คือทุกคน
ใช่ ไปที่วันพุธที่ 19 ค่ะเขียนรักด้วยยางลบ
โอเค
EP 2 ค่ะ
ก็สนุกเหมือนเดิมทุกคนไม่มีอะไรมากสนุกสนุกสนุกไปดูค่ะ
จริง อยากให้ทุกคนตามดู หรือว่าทุกคนอยากมีเพื่อนดูก็ดูช่องเราค่ะวนๆไป
ถูกต้อง ถูกต้อง
ไปที่วันพฤหัสที่ 20 ค่ะ trailer เกมนี้เพื่อนาย
trailer เนี่ยอันนี้มาเป็น trailer แล้ว
ยาวขึ้นแล้ว
เข้าใจทุกอย่างสนุกตอนแรกเหมือนตัว
ใช่
teaser อะเราบอกว่าเหมือนแบบแฟนๆทำไมแบบว่าดูน้อยจังแต่พอตัว trailer ปุ๊บเฮ้ยคนดูมาแบบเยอะขึ้นเลยนะ
คนดูมากขึ้นเยอะขึ้น ใช่
แล้วคือเหมือนกับแฟนคลับบอกอาจจะคนดูน้อยเพราะว่าเหมือนแบบช่อง react น้อยเสียง react เรื่องนี้น้อยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย่
ใช่ ใช
แต่ว่าคือนัทกับอ้อนดูแล้วคือบอกเลยว่าน่าสนุกน่าติดตาม
จริง มันเป็นแบบ เพลย์บอย เพลย์บอย หน่อยๆ มีการใช้ชีวิตอะไรอย่างนี้
นักเรียนแบบว่าโอ๊ยมันมีจุดพลิกผันมีจุดดราม่าอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไปย้อนดูเลยค่ะทุกคน
ใช่ไปดูนะคะ
ไปต่อที่วันศุกร์ที่ 21 ค่ะ VR คือเรารักกัน EP 11 ค่ะ
ต้องใกล้จบแล้วจ้ะเรื่องนี้
ใช่
เนี่ย VR เสร็จเป็นไงเราวันเสาร์ที่จัดให้เลย
ไปเลยจ้ะ วุ่นเรื่องวาย วินนี่สตางค์ EP 2 ค่ะ
คือวินนี่สตางค์อะที่เป็น EP 2 เพราะว่า EP 1 เราเคยทำเป็นสตางค์วินนี่แล้ว
สตางค์วินนี่ใช่
มา EP นี้ก็เป็นวินนี่สตางค์บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็
ก็เหมือนที่พี่เคยพูด คู่นี้เราไม่ได้ fix ว่าควรจะเป็นโพไหนอะไรยังไง
ใช่ ก็คือตอนแรกยอมรับเลยว่าตอนแรกเราก็ fix โพอยู่แล้วคือพี่แบบอ๋อพี่ชอบสตางค์วินนี่ก่อนแล้วพอมาดู
สตางค์วินนี่
VR ทุกคนแล้วก็ไม่รู้สึกว่านั้นไม่จำเป็นต้อง fix โพเพราะนั้นรู้สึกว่าโอเค
หล่อทั้งคู่จริงๆใช่
ยังไงก็ได้ใช่เดี๋ยวนี้มันแบบนี้แหละชิลๆเราอย่าคิดเยอะ
<chuckles>
เรือมันก็เล่นได้ทุกเรืออย่ามาตีกันเพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆ
ใช่ เราก็ลงทุกเรือที่เราชอบไปเลย
ใช่สบายใจ moment เยอะด้วย
จริง ไปค่ะไปที่วันอาทิตย์ที่
เนาะต่อไปค่ะ
23 ค่ะ teaser ปาฏิหาริย์รัก100ปีค่ะ
อันนี้ต้าอู่อับโรด
ตาอวบรถ
ใช่อันนี้ก็ว้าวเหมือนกันคือมันว้าวจนแบบเดาทางแบบอู้มันยังไงอะว่ามันมีแบบ
ใช่ เขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่าอะไรนะ
มีเพชร ไม่ใช่เพชร มันเรียกอะไร
เขาเรียกว่าอะไรหินศิลา
หินศิลา
แล้วก็มีแบบอะไรแบบเส้นลมเส้นเรือแบบอะไรแบบ
ต้องแบบอยู่100ปีเพื่อเจอคนที่เรารัก รักเก่าอะไรอย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนี้
นันว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างลึกแล้วก็ว้าวใครแบบสนใจไปดูเรื่องนี้น่าสนใจ
ใช่ ไปย้อนดูกันค่ะ
ใช่แล้วก็
ไปที่วันจันทร์
24ค่ะ
โอเค trailer ฝึกงานเทอมนี้รักพี่ได้ไหม มาแล้ว
ออฟกันมาแล้วจ้า
มาแล้ว แฟนคลับออฟกัน
พี่รู้สึกว่าที่จริงปกติแฟนคลับออฟกันเยอะนะแต่ว่าถ้าในช่องเราพี่รู้สึกว่า แฟนคลับออฟกันอาจจะยังไม่ค่อยเห็นช่องเราหรือเปล่า
อาจจะ
เพราะอย่างตัว teaser แต่ละตัวที่เป็นออฟกันพี่ว่าค่อนข้างน้อยในการดู
ค่อนข้างน้อย
ถ้ายังไงก็ฝากแบบแชร์หน่อยนะแฟนคลับออฟกันว่าแบบ
แชร์ ใช่ ฝากแฟนๆด้วย
ว่าเราอยากทำเพราะว่าเรื่องเนี้ยพี่ชอบตรงที่ถ้าใครที่เป็นสายที่แบบรู้สึกว่า ไม่ได้อยากดูซีรีส์ที่แบบขายจิ้นเวอร์อะ
อ่ะ
ที่รู้สึกว่าเรื่องนี้น่าสนใจ
ใช่มันเพราะมันเป็น feel แบบว่าเด็ก
ที่ฝึกงาน
นักศึกษาฝึกงาน feel นักศึกษาฝึกงานแล้วก็
มันได้กวนอะเนาะ
ใช่มันจะมีแก๊งเพื่อนๆคนนู้นคนนี้คนนั้นแบบมันน่าจะสร้างสีสันได้เยอะมากมายเลยจริง
ใช่ ใช่ แล้วนี่รู้สึกจะมีคู่หญิงหญิงด้วยนะกับปุ่มพี่พลอย
ๆอุ๊ย อาจ
เขาแบบ
มีแอบ
หลากหลาย
งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันอยู่อาใช่
เรื่องนี้ก็น่าสนใจ
ใช่
ต่อไป
ไปค่ะวันอังคารนะคะ Pilot Happy Ending
ของออนมีเจบาโค้ดไมค์โจลี
เจฟบาร์โค้ดไมค์กับโจริน
เล่นก็คือว้าวโคตรุว้าวเรื่องนี้ว้าวจริง
ส ดๆเปิดมาแว็บแรกเรายังคิดว่าเอ๊ะ MV เจฟหรือเปล่า
ใช่เปิดมา
ที่เราพูดกัน
เนาะเอ๊ะจะพันหรือฉันดูจะดูโจ๊กเกอร์
จริงๆเออ
คือแบบ
ใช่ feel แบบอย่างนั้นเลย
อะไรอย่างนั้นเลยอะทุกคนคือแบบว้าว
แต่ว่ามันก็คือยังเดาไม่ถูกว่ามันจะไปทางไหนยังเป็นแบบ
ไม่ถูก
มืดๆอึมครึม
ก็อย่างที่เคยพูดนะทุกคนมันไม่ได้งงค่ะทุกคนแต่เราจับทางเขาไม่ได้
ๆจริง
มันว้าวมากรอดูมากจริง
จริงๆเลย รอตามค่ะ
เนาะคือปกติฝันรักมันจะลงวันอังคารใช่ไหมแต่คราวนี้ก็อ่
ใช
ย่างที่นัทบอกไปว่า24 25เรามีงานหนักมากเราก็เลยสต็อกไว้เผื่อทุกคนค่ะกลัวทุกคนจะเหงาไง
ใช่
ดูพวกเราค่ะกลัวทุกคนจะเหงาค่ะ
<chuckles> เราก็เลยมีสต็อกให้ทุกคนได้ดู
ไม่อยากหายไปนานที่จริงต้องหายไป2 วันแหละ
ใช่ทุกคนก็ยังเห็นหน้าเราอยู่ค่ะ2วันแต่ว่าตัวเราไม่ว่างค่ะ
แล้วก็วันนี้ค่ะออนที่เราอัดเนี่ยแสนดี Update
วันนี้ค่ะ ถูกต้อง ฝันรักห้วงนิทรา EP 7ค่ะ
ซึ่งอัดวันนี้ค่ะแล้วก็วางไว้ว่าจะลงวันนี้ค่ะคิดว่าน่าจะทันนะคะหวังว่าทุกคนจะได้ดู
Edit กำลังเร่ง speed สุดๆเลยค่ะ
ตัดต่อ speed แล้วตอนนี้ export แล้ว
ใช่
น่าจะทันแหละทุกคน
รอเลยรอลงเลย
ใช่วันนี้แหละลงทัน่ซึ่งฝันรักก็ลงวันนี้ด้วย
ใช
จะพยายามลงไม่ให้ชน
<chuckles> ใช่
จะพยายามลงไม่ให้ชนนะทุกคน
เดี๋ยวเราจะรีบลงให้ก่อนนะทุกคนไปค่ะวัน 27 ก็จะเป็นเขียนรักด้วยยางลบ
นะแล้วก็วันที่ 27ที่วางไว้
EP 3ค่ะ
คือวางเอาไว้นะแต่ว่าของ GM อะเราต้องรอปลดบล็อก
ต้องรอดูว่าจะคลาดเคลื่อนไหม
ใช่อันนี้ไม่มั่นใจหลังจาก27ไปอ่ะไม่มั่นใจแล้วนะทุกคนนะเอางี้27
ใช่ อา
28อะไม่มั่นใจ
<chuckles> อาใช่27 28ยังไม่มั่นใจ
ถ้าไม่ใช่ก็อ้อนก็ไปเปลี่ยนมาเองแล้วกัน
นะเฮ้ยนี่ก็บอกกันอยู่ตรงนี้เลยตอนนี้เลย27 เป็นเขียนรัก 28เป็น
เขียนรักเนาะ
VR คือเรารักกัน EP 12
ใช่ก็จะมาทุกวันศุกร์หวังว่าจะไม่คาดเคลื่อนก็จะได้ดูตามนะคะทุกคน
ถูก วอน GMM ค่ะ <chuckles> เราพยายามเต็มที่เพื่อทุกคนแล้ว
แต่ GM ปกติเขาน่ารักแหละ
ใช
ถ้ามันคาดเค่ลื่อนจริงๆนะนันว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นเหมือนงานใหญ่ของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย
มันจะใช่ถ้าเขาติดอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็อาจจะช้าไปด้วยอะไรอย่างงี้นิดหนึ่ง
ใช่ใช่ ใช่แต่เขาค่อนข้างแบบน่ารักแบบปลดบล็อกมีแบบมีการทำระบบ
ใช่
React ให้แบบให้
เขาเรียกอะไรส่งใช่
ช่องที่เขาทำ React อะ คือค่อนข้างดีมากอะ
ใช่คือระบบหลังบ้านดีมากค่ะอันเนี้ยจริงๆแล้วก็วันเสาร์
แบบว่า ดีมาก ต่อไปค่ะซึ่งอยากให้หลายๆช่องทำแบบนั้น <laughs> เดี๋ยวไม่จบเอ้ยไม่มันจะได้แบบส่งแบบ
อุ๊ย เข้าใจ
เราจะได้คอยส่งได้อะ
เราจะได้แบบรู้ว่าเราควรจะขออนุญาตแบบส่งไปทางไหน่ยังไงแบบเนี้ยค่ะใช่
ใช บางอย่างไม่ควรจะไปรบกวนอะแบบส่งไป
ถูกบางทีเราก็ถามไปแล้วเราก็ไม่มั่นใจว่าเขาเห็นของเราหรือเปล่า ใช่ไปที่วันเสาร์ค่ะวุ่นเรื่องวายจ๊าบหลิน
ใช่ จ้าหลินเคยมีคนขอมาเลยนะตั้งใจจะทำอยู่แล้ว
ใช่
ก็นัทก็เล่าเมาท์มอยไปเต็มที่แล้วแหละจ้าหลินนะว่าจุดกำเนิดที่นั้นมาทำคู่นี้คืออะไรยังไงก็ไปฟัง
ไปฟังกันนะทุกคน
เนาะเตฟัง
ใช่แล้วเป็นวันอาทิตย์
สามสี่
สิ้นเดือนแล้วแสนดีอัปเดต
นี่ค่ะมาอัปเดตกันเรียบร้อย
ปรึงทุกอย่างในเดือนนี้
ใช่ก็ส่วนใหญ่ก็จะคุยเรื่องแบงค์ The Series แหละเนาะ
อืมใช่
ว่าแบบมันเกิดจากอะไรวิวอ้อนเราลืมวันที่20วันพฤหัส
อะไรนะ อ๋อ
เราไปสัมภาษณ์
โปรเจกต์บางอย่างเราพูดได้ไหม
พูดได้เขาอนุญาตใช่ไหม
โอเค ใช่เราก็แอบ spoil เล็กๆน้อยๆไปเลย
เล็กๆน้อยๆเอาภาพขึ้นอย่างเดียวพอ
อุ้ย
ภาพเบื้องหลังก็แหละ
แวบนะแวบนะเอาแวบๆนะทุกคนเราไป
ค่ะ ว่าเราไปสัมภาษณ์ใครมา
ใช่
ทุกคนก็รอดูแหละกัน
ใช่เราพูดชื่อเรื่องได้ไหม
ได้
เราพูดดีไหมว่าทุกคนอยากรู้หรือเปล่า
หนึ่งสองสาม
ทุกคนอยากรู้หรือเปล่า
อย่า
<laughs> ตอบเองแล้วโอเคไป
พูด หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
Unlock your love
Unlock your love
ก็คือได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์บีไมเนียแล้วก็ ชาชา
เค้กชาชาใช
ใช่
่
ซึ่งทุกคนบอกเลยว่าน่ารักมาก
สุด
เดี๋ยวรอคลิปลงแล้วเราค่อยมาเมาท์มอยละกัน
ๆใช่รอ
แต่ spoil แค่ว่าน่ารักมาก
ใช่รอ
คือโดนตก
อุ้ยโดนคนไหนตก
จริงๆ โดนทั้งสี่คนตกเลย
<laughs>
ซึ่งเขามี character แตกต่างกันมากเดี๋ยวมาเมาท์ให้ฟัง
จริงน้องๆน่ารัก
ใช่ใช่ใช่รอดูคลิปนะ
ใช
ก็เดี๋ยวลองดูวันก่อนว่าเราสามารถลงได้วันไหนอะไรยังไงค่อยว่ากันเนาะ
่ อะไรยังไง ใช่
เนาะเนาะทุกคนโอเค
แล้วก็ขอฝากตรงนี้เลย
อะไรเอ่ย
ซีรีส์เรื่องไหนอยากให้เราไปบุกกองเบื้องหลัง ติดต่อเรามาได้นะเราอยากไปจริงๆ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ถ้าเรื่องไหนเราสามารถไปได้เราก็จะไป
ไปแล้วถ้าเรื่องไหนไม่สามารถไปได้ต้องขอโทษด้วยจริงๆ
จริงๆบางทีอาจจะติดงานอันอื่นหรือว่าแบบมันเวลา
จริงทุกคนก็ดูเราออกกองแล้วดูเวลาพวกเราแต่ละอย่าง
มัน <laughs> มันแน่นจริงๆแต่ว่าเราก็พยายามอยากไปของทุกคนจริงๆที่เชิญมาค่ะไม่แบบว่าเราแบบพยายามจริง
แล้วตอนนี้คือแบบว่าเราก็แบบว่าคนออกไปได้จริงๆอ่ะมันมีอยู่ไม่กี่คนด้วยเนาะตอนเนี้ยมันแบบหลายหลายอย่างมากเลยทุกคน
ๆอื ม ใช่เราต้องจัดแจงกันอยู่ตอนนี้
ใช่ใช่ก็ support พวกเราด้วยละกันเดือนนี้
ใช่เป็นกำลังใจให้กันด้วย
เดือนหน้าเจอกันมาดูซิเราจะมีวันว่างสักกี่วัน
<laughs>
เราจะทำลายสถิติไอ้นี่ไหมไม่มีวันว่างเลยสักวันเพราะไหนๆนี่ก็ว่างแค่เดือนเดียวว่างวันเดียวแล้วอะ
อุ๊ย เรา อืม อุ๊ยตายแล้วเราเต็มพื้นที่เพื่อทุกคนจริงๆอัดแน่นทั้งเดือน
เนาะโอเคทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ
ใช่
มีอะไรก็ถามกันมาได้นะมาหรือว่ามาแชร์กันได้มาอะไรกันได้บางครั้งก็แบบว่าส่วนใหญ่ถ้าคอมเมนต์ไหนเห็นมันจะมีการกดหัวใจจากช่องเราแหละแต่ถ้าไหนยังไม่เห็นไม่อะไรก็แบบว่าไม่เป็นไรพิมพ์กันมาก่อน
อืมถูก ใช่
เดี๋ยวก็คงมีคนไปไล่ดูเอง
เดี๋ยวเราก็จะไปไล่ดูกัน
ต้องใช้เวลาไล่นิดนึงใช่ไม่ต้องน้อยใจไป
นิดนึงนะ อืมโอเคค่ะ
นะคะแล้วก็ฝากฟ้าอ้อน
ฝากด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแสนดีมีสุข Channel ของเรานะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆให้ด้วยค่ะ
ต้องค่ะคอมเมนต์พูดคุยนะคะถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเรานะคะแสนดีอัปเดตก็เจอกันเดือนหน้านะคะทุกคนคลิปนี้ไปละค่ะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย